สวัสดีค่ะนักเรียนอตอนนี้ครูได้หาแอปพลิเคชันที่เราจะใช้งานในหน่วยที่ สอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้จะมีความใกล้เคียงกับโปรแกรมที่เราใช้มากที่สุดนะคะ ก็คือใกล้เคียงกับโปรแกรม Photoshop นะคะ ซึ่งในหน่วยที่ สอง นี้เราจะใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหาในการช่วย เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเรานะคะ เราจะยกตัวอย่างเป็นสินค้าพื้นบ้านนะคะ เทคโนโลยีมาช่วยในส่วนของการออกแบบโลโก้ออกแบบฉลากของบรรจุภัณฑ์นะคะ ให้มีความทันสมัย ให้มีความน่าเชื่อถือ ให้มีความน่าสนใจ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าพื้นบ้านของเรานะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันที่เราจะใช้นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันของแอปพลิเคชันของ Logo Pit นะคะ เราสามารถไปโหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ถ้าเป็นระบบของโทรศัพท์ที่เป็น Android เราจะโหลดใน Play Store นะคะ ถ้าเป็น iOS เราก็จะโหลดใน App Store นะคะ เราพิมพ์เข้าไปเลยว่า Logo Pit Plus นะคะ หน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นพื้นสีส้มวงกลม แล้วก็มี L เครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางนะคะ นักเรียนสามารถโหลดมาได้เลยนะคะ หลังจากโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาที่แอปพลิเคชันที่เราโหลดมานะคะของ Logo Pit Plus นะคะอ่าเข้ามาด้านในนะคะแอปพลิเคชันตัวนี้สิ่งที่แอปพลิเคชันตัวนี้ทำได้นะคะอ่าเรามาจิ้มที่เครื่องหมายบวกด้านบนมุมขวานะคะอ่าสามารถเพิ่มในส่วนของโลโก้ ซึ่งโลโก้นี้ในแอปพลิเคชันก็จะมีให้เราเลือกอยู่แล้วนะคะ จะแยกแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะอ่าอันที่สองอ่าลองเข้ามาดูนะคะ เราก็จะมีโลโก้ที่โปรแกรมมีให้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้เราก็คืออ่ามีเยอะเลยค่ะ การดูแลเด็ก การถ่ายภาพ การศึกษา กีฬา ครอบครัว อ่าธรรมชาติทั้งหลายพวกนี้นะคะ ต่อไปอันที่สองก็คือ เราจะเพิ่มในส่วนของข้อความ การจัดรูปแบบข้อความในรูปแบบต่างๆนะคะ การเพิ่มรูปภาพ draw ก็คือการวาดเองออกแบบเองนะคะ แล้วก็ background นะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการเพิ่มรูปนะคะ การเพิ่มตัวหนังสือ การถ่ายภาพพื้นหลัง แล้วก็การบันทึกนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราจะต้องทำการเตรียมข้อมูลของเราให้พร้อมก่อนนะคะ สิ่งที่เราจะเตรียมในที่นี้ครูจะสมมุติว่าครูจะออกแบบบรรจุภัณฑ์สินค้าก็คือผักอบกรอบนะคะ ครูจะออกแบบโดยใช้บรรจุในกล่องนะคะ ครูก็จะไปหา search ข้อมูลโหลดมาจากในเว็บไซต์นะคะ เราก็จะเข้าไป Google แล้วก็ไปหารูปต่างๆ แล้วก็ทำการ capture หน้าจอมานะคะ ซึ่งครูได้ไปหามาเรียบร้อยละ ครูก็ capture เรียบร้อยละนะคะ อ่า ครูหารูปมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ อ่า เริ่มแรกที่หามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็จะทำการตัด ขอบออกนะคะ เราก็จะไปที่แก้ไขนะคะ ไปที่ครอบตัดนะคะ อ่า เราทำเป็นอยู่แล้วนะคะ เราก็จะตัดขอบออกนะคะ ด้านบน ด้านล่าง ด้านซ้าย ด้านขวา จากนั้นก็โอเค เราก็จะบันทึกไว้ก่อนนะคะ ต่อไปครูก็ได้ไปหาอย.มาแล้วนะคะ เราก็จะทำการแก้ไข ตัดขอบออกนะคะ เราก็จะตัดขอบด้านบน ด้านล่าง ด้านข้างซ้ายขวาออกนะคะ จากนั้นโอเค เราก็เซฟบันทึกเก็บไว้นะคะ ต่อไปเป็นบาร์โค้ดนะคะ สมมติครูจะใช้บาร์โค้ด ครูก็โหลดมาเรียบร้อย อ่า เราก็จะมาตัดขอบกันนะคะ ตัดขอบบนล่างซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ โอเค บันทึกไว้นะคะ อ่า มีอะไรอีก อ่า ครูจะหารูปที่เป็นผักกรอบนะคะ ครูก็จะทำการแก้ไขเอารูปนี้ละกันนะคะ ครูก็จะครอบตัดด้านบนด้านซ้ายด้านขวาเอาเฉพาะส่วนที่ครูต้องการเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็บันทึก เก็บไว้นะคะ อ่า ต่อไป อ่า ครูหาข้อมูลในส่วนของส่วนประกอบนะคะ ครูก็จะมาแก้ไขเหมือนเดิม ครูก็จะตัดขอบนะคะ ตัดขอบด้านบนด้านซ้ายด้านขวาออกนะคะ ด้านบนเราไม่เอาเนาะ อ่า โอเค เราก็บันทึกนะคะ เมื่อเราเตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับมาที่แอปพลิเคชันของ Logo Peach Plus เหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกเราจะเพิ่มรูปเข้าไปก่อนนะคะ เราก็จะไป Add Picture เข้ามาก่อน อ่า เสร็จแล้วจิ้มที่ Add Picture ด้านล่างนะคะ ไปที่ Gallery นะคะ เราก็จะไปหารูปทั้งหมดที่เราต้องการใช้นะคะ อ่า ครูเอารูปกล่องมาก่อนนะคะ ดับเบิลคลิกมาเราขยายได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถหมุนรูปได้ด้วยนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้หมุนรูปตามปกตินะคะ หมุนไปซ้ายขวาได้ อันนี้ยังไม่หมุนนะคะ อ่า จากนั้นเราก็จะไปเพิ่มรูปที่เราจะใช้เข้ามาอีกให้หมดจนครบนะคะ อ่า รูปที่สองเราจะเอารูปของส่วนประกอบนะคะ อ่า เอามาวางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะเอามาในส่วนของ อ่า อย.นะคะ เราจะไปเอา อย.ที่เราทำการตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า มาหรือยังคะ อย. อ่า มาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปหารูป อ่า ผักกรอบที่เราตัดไว้นะคะ อ่า เดี๋ยวมาคลิกขึ้นมานะคะ ต่อไปเราจะไปเอารูปของ มาครบหรือยังเอ่ย ขาดอะไรอีก บาร์โค้ดนะคะ เราจะไปเอาบาร์โค้ดมา อ่า สมมุติว่าเราได้ครบแล้วนะคะ อ่า ซึ่งในแต่ละตัวก็จะเวลาเราจิ้มเข้าที่รูปก็จะมีฟังก์ชันจิ้มเข้าไปที่สามขีดวงกลมด้านบนมุมซ้ายของแต่ละรูปนะคะ เราก็จะสามารถทำการหมุนรูป แนวตั้งแนวนอนนะคะ ส่งไปข้างหลังส่งไปข้างหน้านะคะ หรือว่าลบออกได้เลยนะคะ หรือถ้าเราไม่ใช้เราก็กากบาทลบออกได้ตามปกติเลยนะคะ สมมติครูจะเอาแบบนี้ไว้ ต่อไป อ่าส่วนประกอบอ่ะครูย่อรูปลงเล็กนิดนึงนะคะ อ่าเอายอเราย่อลงมาเล็กๆเล็กอ่าเอาอันเล็กๆนะคะ ไว้ด้านนี้ อ่าต่อไปครูย่อบาร์โค้ดมานะคะ อ่า ต่อไปรูป เราขยายใหญ่นิดนึงนะคะ อ่าส่วนประกอบนะคะ อ่าอย่างเงี้ย เราอยากให้ส่วนประกอบอยู่ด้านบนของรูปอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถคลิกที่รูปภาพของส่วนประกอบแล้วจิ้มลงไปที่สามขีดมุมบนตรงนี้นะคะ เราก็จะส่งมาไว้ ด้านหน้านะคะ ก็คือ bring forward นะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ อ่าถ้าเราทำผิดแบบนี้เราก็จะย้อนกลับก่อนนะคะ bring to front อ่า bring to front นะคะ ก็คือมาไว้ด้านหน้า แบบนี้นะคะ ต่อไปก็เอาบาร์โค้ดมาไว้ด้านข้างๆล่างนี้ตรงนี้นะคะ อ่า โอเค ต่อไปสมมุติว่าเราจะพิมพ์ข้อความใส่นะคะ เราก็จะไปที่ เครื่องหมายบวกด้านบนนะคะ ไป add text นะคะ เราก็จะพิมพ์ข้อความใส่ไป สมมติครูจะพิมพ์คำว่า ผัก อบกรอบ ผักพิมพ์ผิดนะ จะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะผักอบกรอบสไปซี่สมมุติเราทำรสรสเผ็ดด้วยนะคะ จิ้มไปที่ add นะคะ จากนั้นเราจะทำการปรับ ตัวอักษรนะคะอ่าเราจะเลือกแบบอักษรนะคะ เราก็จะจิ้มไปสมมุติเราใช้แบบนี้ ต่อไปจิ้มที่เครื่องหมายถูกนะคะ ตรงนี้เป็นการเพิ่ม ขยายตรงสื่อให้มันห่างกันก็ได้ หรือจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะ สมมุติเราไม่ขยายเนาะ อ่าอันนี้จะเป็นตรงสื่อโค้งนะคะ หรือจะโค้ง ข้างหน้านะคะ หรือว่าเราจะโค้ง อ่าเป็น เหมือน อ่าธงชาติแบบนี้นะคะอ่าสมมติว่าครูเอาโค้งแบบนี้แล้วกันนะคะ อ่า ใส่ตัว หนา ตัวเอียงก็ได้นะคะ จากนั้นก็ไปที่จิ้มที่เครื่องหมายเช็คถูกนะคะ จัดตรงนี้เรียบร้อยก็ไปจิ้มเครื่องหมายถูกอีก ทีนี้เราจะมาปรับสีตัวอักษรนะคะ อ่าเราก็จะเลือกโทนสีเหมือนใน Photoshop เลยค่ะ เราก็จะเลือกสีด้านข้างแล้วก็จะจิ้มลงไปด้านในนะคะ อ่าสมมติครูเอา สีน้ำเงินละกัน ถ้า Solid จะเป็นสีเดียว ถ้า Gradient จะเป็น อ่าสี Two Tone นะคะ จะเป็นสองสีนะคะ อ่า อ่าเป็นสีประมาณนี้นะคะ อ่าถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปสมมติว่าเราจะใส่ในส่วนของโลโก้นะคะ เราก็จะไป จิ้มเครื่องหมายบวกแล้วก็ add โลโก้นะคะ เราก็จะมาเลือกโลโก้ที่เราจะใช้ อ่าเราจะเอาส่วนในส่วนของผัก เราก็จะไปโหลดหาเกี่ยวกับอาหารนะคะ เราก็จะไปโหลดที่เกี่ยวกับอาหารมีไหม เราก็ไปดูก่อนนะคะร้านอาหารนะคะ อ่าสมมุติว่าครูจะเอารูปผักนะคะ อ่ารูปผักมาละ อ่าเราก็ย่อนะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยน รูป ผักได้นะคะ อ่าสมมติไว้ตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีของมันได้นะคะ ปกติเลยนะคะ อ่าสมมุติได้ละ ต่อไปสมมุติเราจะเอามาอีก เราก็ ไปที่ add logo เอามาอีกได้เหมือนทำเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะคะ สมมุติเราจะเพิ่มข้อความราคาก็ไปที่ add text นะคะ เราก็จะไปเพิ่มราคาสมมุติราคาที่ แปดสิบเก้า บาท อ่า add ลงไปนะคะ อ่าแล้วก็ไปปรับขยาย อ่า ย่อ ไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราออกแบบเป็นกล่อง เราก็จะต้องทำสองรูปนะคะ ก็คือด้านหน้าด้านหลัง หรือถ้าเป็น เอ่อเป็นกระป๋องเป็น เอ่อเป็นซองก็จะทำสองรูปด้านหน้าด้านหลังอันนะคะ ตรงนี้เราสมมุติว่าด้านข้างตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการบันทึก เราก็จะไปที่รูปอ่าก่อนจะบันทึกสมมุติเราจะใส่พื้นหลังนะคะ เราก็จิ้มที่ เอ่อถังสีนะคะ ตรงนี้ สามารถใส่พื้นหลังงานของเราได้แบบนี้นะคะ อ่ะเอาสีประมาณ เขียวๆเนาะอ่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเรา เรียบร้อยแล้วเราจะทำการ บันทึกนะคะ เราก็จะจิ้มไปที่ เครื่องหมายแผ่นดิสนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ เอาใหม่นะคะ จิ้ม ทีนี้ตรงนี้คำว่า Save Draft ก็คือการบันทึกได้เลยนะคะ อันที่สอง ดาวน์โหลด JPEG ก็คือดาวน์โหลดเป็นไฟล์ภาพเก็บไว้ได้เลยนะคะ อันที่สาม ดาวน์โหลดแบบ พี เอ็น จี นะคะ หรือว่า อ่าเขาก็จะมีขายพวก เอ่อพรีเมียมแบบโลโก้อะไรพวกนี้นะคะอ่าสมมุติเราจะเซฟเราก็ จิ้มไปที่คำว่า save draft นะคะ อ่าจากนั้น อ่าถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อชื่อก็จะเป็นตามนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะครูก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น อ่า ครูก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นผักอบกรอบสมมุตินะคะ ผักอบกรอบ แล้วก็เซฟนะคะโอเคทีนี้เราก็มาดูว่างานของเราเซฟอยู่ไหนนะคะเราก็ไปที่ไฟล์เก็บรูปของเราปกติเลยค่ะตามที่เราเก็บคลังรูปภาพของเรานะคะ อ่าเดี๋ยวครูหาก่อนนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน เอออยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าถ้าเราเซฟเป็นแบบ draft นะคะครูลองดูแล้วนะคะ มันจะเก็บไว้ในแอปพลิเคชันนะคะ ถ้าเราจะนำมาใช้งานเราจะต้องดาวน์โหลดเป็น ไฟล์ เจ พี จี JPEG หรือ พี เอ็น จี นะคะ ตอนนี้เราจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ JPEG นะคะ ตรงนี้เขาจะเขียนเป็น Original ก็คือ อ่าตามขนาดตามที่เราสร้างเลยนะคะ อ่าแล้วตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนชื่อ ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อก็จะเป็นชื่อตามที่โปรแกรมเขาตั้งให้นะคะ อ่าตรงนี้คุณจะเปลี่ยนเป็นผักอบกรอบ อ่าจากนั้นเราก็จะคลิกที่ ดาวน์โหลดนะคะ ตรงนี้อาจจะมีโฆษณาอะไรขึ้นมา เราก็ปิดออกไปนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราจะพักหน้าจอมาดูว่าเขาดาวน์โหลดให้เราหรือยังนะคะอ่าตรงนี้ก็เจอแล้วนะคะ เขาก็จะดาวน์โหลดมาให้เราเรียบร้อยนะคะ อ่าก็คือเป็นงานที่เราทำก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเมนูอื่นๆ ในส่วนของเมนูอื่นๆนะคะ นักเรียนสามารถอ่าเมื่อกี้ลืมนักเรียนต้องจิ้มตรงอ่า อ่าตรง letter ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดไปเลยนะคะ เราก็จะ คลิกที่คำว่าดาวน์โหลดนะคะ
Kiehl's Calendula Toner
คูออกมา
มีกันหรือยังครับ โทนเนอร์ที่เราต้องมี
อ่าเราก็จะปิดออกไปนะคะ โฆษณาขึ้นมา อ่า ก็จะมีรูป อ่าตอนนี้ครูลองอีกรอบเห็นไหมคะ ก็จะมา สาม อันเลยนะคะ ทีนี้เราก็ จะได้หน้าตาบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเมนูตัวอื่นนักเรียนสามารถไปลอง อ่าเล่นได้นะคะ อ่าจะจะมีการเคลียร์ การ select การแชร์อะไรต่างๆนะคะ นักเรียนสามารถไป เรียนเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ ครูจะอธิบายคร่าวๆประมาณนี้นะคะ